สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะมาทำคลิปอะไรเหรอครับ เรื่องคุยจวนมาอู้จวนมาฟังครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจ่า จ่าทำอะไร วันนี้จ่าจะมาเล่าให้ฟัง ต้องตามมาฟังครับ
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด แต่นี้ก็นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหน ต้องตามมาดูครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับนะ คือเป็นทางการแล้วครับจ่าได้ส่งเอกสาร ขอลาออกจากกองทัพอเมริกา ใจไม่อยากจะไป แต่มันถึงเวลาแล้วครับที่ต้องลาจากวงการทหาร คือยศของจ่ามีทั้งหมด 9 ขั้นจ่าขั้น 8 นะครับ แล้วด้วยการที่ถ้าจ่าต้องย้ายไปอีก จ่าต้องทำตำแหน่ง 9จ่าจะไม่ได้ทำตำแหน่ง 8 แล้วตำแหน่ง 9 เนี่ยก็คือยศพันจ่าเอก เราจะต้องเป็นเหมือนคุมทั้งหน่วย อินชาร์จทั้งหน่วยนะครับ แล้วจ่าคิดว่าถ้าจ่าได้ขั้น 8 ก่อน 20 ปีจ่าคงไปต่อ แต่จ่าได้ 20 ปีพอดีขั้น 8 แล้วตอนนี้ก็มา 22 แล้ว มาคิดดูแล้ว มันถึงเวลาไปแล้วล่ะ มันถึงเวลาที่เราจะให้กับครอบครัวของเรา ถึงเวลาที่จ่าต้องแขวนนวม และให้คุณค่ากับครอบครัวของจ่าที่จะต้องอยู่กับจ่าจนแก่จนเฒ่า จนจ่า 80 90 แล้วก็ตายไปจากโลกนี้ ใจหายใจสลายเหมือนกัน ไม่อยากจะลา ไม่อยากจะลา แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับจ่ายังต้องอยู่ในกองทัพอีก 20-24 เดือนพฤศจิกายนก็ประมาณ 23 เดือน คือทางกองทัพสามารถยื่นใบลาออกได้ 24 เดือนขึ้นไปนะครับ จุดประสงค์คือให้โอกาสและเวลากับบุคคลทหารคนคนนั้น เพื่อ ไปเตรียมเอกสารเตรียมตัวออกหางานเพิ่ม เพื่อให้ทหารคนนั้น success ต่อไปนอกรั้วทหาร และนั่นคือตัวจ่า จ่าได้ส่งเอกสารไปครับผบ.จ่า approve นะครับ คืออนุมัติละ คราวนี้เขาส่งไป Navy Personnel ก็คือสำนักงานใหญ่ที่ควบคุมทหาร ทั่วอเมริกา และสำนักงานใหญ่นั่นก็อยู่ที่เมลลิงตันเทนเนสซีนะครับ รัฐเทนเนสซี ก็รอคำตอบและคิดว่าไม่มีปัญหานะครับ ก็คงต้องเขาก็ต้องปล่อยเราไป ทุกคนก็ คงมีคำถามเยอะแล้วล่ะ ถึงตอนนี้ที่จ่าเล่ามาแล้วว่า เฮ้ยจ่า เอ็งยังเด็กอยู่เลย จะรีบไปไหน คือแบบนี้ครับกองทัพอเมริกาเนี่ยมันมีกำหนดอายุยศนะครับ ยศขั้นนี้ถ้าคุณไม่ได้เลื่อนขั้น ถึงตำแหน่งนี้คุณก็ต้องออก เราพูดเน้นๆของตัวจ่าแล้วกัน ตัวจ่ายศจ่าเนี่ย จ่าสามารถอยู่ถึงได้อยู่ถึง 26 ปี ตอนนี้จ่าอยู่ 22 ปีนิดๆนะครับ เมษานี้ครบ 23 ปี จริงแล้วจ่าสามารถอยู่ได้เกือบอีกตั้ง 4 ปี เกือบ 4 ปีนะครับ แต่จ่าเลือกที่จะออกนะครับ เพราะว่า ทุกคนทหารทุกคนรู้ดี ใครที่อยู่เกิน 20 มันอยู่เพื่อ ใจรักละ มันอยู่เพื่อ ศักดิ์ศรีละ มันอยู่เพื่อ ก็สิ่งที่จ่าพูดไปละเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อใจรักแค่นั้นจริงๆ เพราะว่าเมื่อ 20 ปีเนี่ย เมื่อคุณทำงานให้กับกองทัพ 20 ปี คุณสามารถเกษียณกินบำนาญ แล้วกินบำนาญบวกเงินค่าสึกหรอ มันคุ้มกว่าคุ้มมากๆ และคุณก็สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้อีก แล้วเงินคราวนี้มันมา2ด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย 20 ปีในกองทัพอเมริกาคนก็ออกกัน มันไม่มีใครดันทุลังเหมือนจ่า แต่เผอิญว่าจริงๆแล้วจ่าก็ตั้งเป้าหมาย 20 ปีแล้วก็ออกไปเลย แต่ดันเขาเอายศ เลื่อนขั้น 7 มาเป็นขั้น 8 ให้ ก็เลยอ่ะโอเคลองอยู่ต่อ แล้วตอนนั้นก็เพิ่งได้เลื่อนขั้นใหม่ๆ ก็เฮ้ย เราเลื่อนขั้นแล้วเฮ้ยต้องไปขั้น 9 แต่พอคราวนี้ได้อยู่ขั้น 8 มาประมาณเกือบ 2 ปี เอ้ย ใช่สิ 2 ปีละ รู้สึกแบบแผ่วๆ <laughs> แล้วนึกถึงว่าเฮ้ย ไปทำงานข้างนอกดีกว่า แล้วก็ ไปอยู่กับครอบครัวจริงๆแล้วมันง่ายนะอยู่ในระดับนี้แล้วเนี่ยเป็นผู้บริหารนะเราแทบจะไม่ได้ทำงานเลย เรามีเวลาแบบ ช่วยแก้ไขปัญหาให้น้องๆอ่ะแบบการกินอยู่ เขามีปัญหาทางครอบครัวเฮ้ยน้องคนนี้ไม่เรียนหนังสือในช่วงบรรจุอยู่เฮ้ยทำไมคุณไม่เรียน เฮ้ยทำไมคุณไม่ไปเรียนวิชานี้ต่อเรา เดี๋ยวนี้ทุกวันชีวิตประจำวันจ่าก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดถามน้องๆ ทำไมไม่เรียนคอร์ส leadership คอร์สผู้นำทำไมคุณไม่เข้าโรงเรียนต่อทำไมปัญหาทางบ้านเฮ้ยเก็บเงินหรือเปล่ารู้สึกว่าจะเป็นคำถามแบบนี้ตลอดเลยเพราะว่า เราจะลงมือไปทำงานเองน้องๆเขาจัดการให้หมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวจ่าจะพูดวาดภาพให้ทุกคนเข้าใจว่าความสำคัญของไม่ใช่ความสำคัญแล้วกันว่า ยศจ่าในหน่วยของจ่าเนี่ยมีกี่คนในหน่วยของจ่าเนี่ยมี อยู่ประมาณเกือบ400คนนะครับ ขั้น9นะครับ E9 พันจ่าเอกในของกองทัพหรือว่าหน่วยของจ่าเนี่ย มีเพียงอยู่แค่2คน นะครับ คนหนึ่งเขาเป็นพันจ่าแห่งกองเขาไม่หนักสายงานไม่เกี่ยวข้องกับสายงาน พันจ่าเอกท่านนี้เขาสนใจความเป็นอยู่ อย่างเดียวแล้วเขาก็เป็นสายตรงที่ปรึกษาให้กับผบ.ส่วนพันจ่าเอกอีกท่านหนึ่งเขาเป็น expert กับสายงาน กับ mission ของกองทัพ เขาก็ช่วยกันทั้งสองพันจ่าเอกสองท่านนี้ก็ ทำงานร่วมมือกันแต่ว่า ไม่ข้ามเส้นความรับผิดชอบใครความรับผิดชอบมัน พันจ่าเอกท่านหนึ่งคือรับผิดชอบงานตรงๆสายงานความรับผิดชอบผบ.จะถูกไล่ไม่ไล่ออกก็งานเนี่ยแหละสำเร็จลุล่วงหรือไม่สำเร็จลุล่วง ส่วนอีกพันจ่าเอกก็เรื่องการกินอยู่ถ้า มีคนฆ่าตัวตายเยอะ ลูกเรือหรือว่าทหารเรือไม่มีที่อยู่แล้ว เกิดเหตุอะไรต่างๆนานาพันจ่าเอกท่านนี้ก็มีความรับผิดชอบมีอยู่2คนทั้งหน่วยทั้ง300กว่าคนเนี่ยมีอยู่2ท่าน ส่วนขั้น8ก็คือของจ่าก็คือพันจ่าโท ให้เดากี่คน เดา3คนครับ3คนแล้วก็เราก็ควบคุมทั้งหมดเลยนะ3คนเราก็เหมือนตัวเสริมให้กับพันจ่าเอกพันจ่าเอกควบคุมทั้งหมด เรา พันจ่าโท คือกำลังถูกสร้างมาเพื่อไปเป็นพันจ่าเอก นะครับ เราจะไป cover แบบย่อยกองย่อยๆไหมไม่ละเพราะว่ามันจะมี E7 พันจ่าตรีทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเราก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็น inspector เป็นคนตรวจเป็นคนให้กำลังใจ พันจ่าโทก็จะอยู่ ในตำแหน่งนั้นแล้วส่วนพันจ่าตรีเนี่ยจะเป็นคนที่ลุยงานก็จะมีเยอะหน่อยก็ประมาณ80กว่าคน นะครับพันจ่าตรีเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้จ่าก็ ทำงานอยู่นะ ทำงานอยู่ ถึงมีเวลามาทำคลิปเยอะแยะไปหมดนะ โอเค อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย หลายท่านก็จะถามจ่าเหมือนกันว่าเฮ้ยจ่าทำไมออกเร็วเหลือเกินแล้วเกษียณยังไงคือจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่อายุของจ่ามันอยู่ที่อายุของงานแล้วในกรณีนี้เนี่ย กองทัพอเมริกาเนี่ยเมื่อคุณบรรจุมา20ปีคุณสามารถเกษียณแล้วออกไป จาก กองทัพได้เลยแล้วกินบำนาญได้เลย จ่าบรรจุมาตอน17นะ17ใกล้จะ18ละ จ่าบรรจุมา20ปีจริงแล้วจ่าควรที่จะเกษียณตอน38ไปนั่งกินบำนาญไปนั่งกินเงินสึกหรอแล้วไปทำงานจิ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อก ก็ได้เงินมาก็เยอะแล้วใช่ไหม แต่ตัวเองดันไม่ออกนะครับแต่คราวนี้ มันตันแล้วอ่ะ มันคิดว่ามันคงต้องไปแล้วอ่ะเพราะว่า เพิ่งซื้อบ้านนะเพิ่งซื้อบ้าน หลังจากที่เช่ามาหลายปี ตัดสินใจซื้อบ้านแล้วกัน คงปักหลักละก็เลยแบบไม่อยากย้ายภรรยาก็โอเคอยู่นี่แล้วกันไม่ไปแล้วกันก็เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ จ่าก็ ใจหายเหมือนกันครับ23เดือนที่เหลือนี้จะเป็นเวลาที่เร็วมากๆ เชื่อผมดิเดี๋ยวเดือนหน้า ก็เหลือ22เดือนละ ต่อกันไปก็เหลือนะครับแต่ไม่เป็นไรครับจ่าก็จะเตรียมตัวก็ดีเหมือนกันได้ออกไปแล้วจะไปทำอะไร หลายๆอย่างที่ตัวเองอยากจะทำนะครับ มีหลายท่านถามจ่าเหมือนกันว่าเฮ้ยจ่าเกษียณแล้วจ่าจะกลับเมืองไทยไหมจ่าคงไปไปมาๆกลับไปไปมาๆนะครับ ในหัวสมองนะครับ เรา อเมริกาให้อะไรหลายๆอย่างของจ่านะครับมองความคิดการเรียนการศึกษาหน้าที่การงาน ให้ทุกอย่างเงินบ้าน โอกาสนะครับ โอกาสที่คนต่างด้าวอย่างกับจ่าที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น สู้มาจนถึงจุดนี้และกองทัพก็ให้อะไรหลายๆอย่าง แต่รู้สึกว่าเราตอบแทนกับสิ่งที่ประเทศอเมริกาให้เราเยอะพอสมควรแล้วเพราะว่าคนอเมริกาเองเขาก็ยังไม่ มาตอบแทนหรือปกป้องประเทศชาติเขาเองเลย นะ เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ตรงนี้เสร็จแล้วในหัวสมองจ่าอยากจะไปทำอะไร ให้กับประเทศ เกิดของตัวเองนะครับ มันมี สิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวคงต้องดูก่อนนะครับคงต้องดูก่อนแต่ว่า เจอกันแน่ๆประเทศไทยนะครับอาจจะไปไปมาๆแล้วก็ ช่วยเป็นพวกองค์กรพวก พัฒนาชุมชนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้กับปัญหาปากท้องนะครับ เอาไอเดียไม่ก็สอนภาษาอะไรเงี้ยสักอย่างครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องไปนั่งคิดดูก่อนนั่งคิดดูขอเอาตรงนี้23เดือนที่เหลือแล้วก็เดี๋ยวเจอกันแน่ๆครับผม มีใครถามอะไรอีกถามว่าจะ โอ้เงินเท่าไหร่เงินบำนาญนะครับ ถ้าเงินบำนาญตามคำนวณที่จ่าดูแล้วก็ประมาณเกือบ 3,000 เหรียญนั่นคือเงินบำนาญนะครับ เงินบำนาญเกือบ 3,000 เหรียญเราตีเป็น 3,000 แล้วกันไม่ถึงเอา 2,500 แล้วกัน 2,500 จริงๆแล้วมันต่ำมากนะ 2,500 2,500 คูณ 35 เพราะฉะนั้นเงินบำนาญของจ่านะครับตกอยู่ที่ประมาณ ตีเป็นง่ายๆแล้วกัน 90,000 บาท นั่นคือเงินบำนาญ ตลอดชีวิตและ 90,000 บาทนะมันจะขึ้นตลอดทุกๆปีก็จะมีขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับแต่จะเริ่มเกษียณอยู่ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ 90,000 บาท แต่คราวนี้มันไม่ได้แค่นั้นไง มันยังมีเงินค่าสึกหรอนะครับ ค่าสึกหรอในช่วงเวลาบรรจุมา20ปีไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยปวดหลังปวดเอวปวดทุกนู่นปวดนี่น้องชายไม่ขันน้องชายไม่แข็งตัว นะหรืออะไรก็แล้วแต่โรคเครียด ตอนนี้จ่าคิดว่าจ่าคง 100% แล้วล่ะ แล้วถ้าคุณได้ 100% เมื่อไหร่เนี่ยคุณได้อีกเกือบ 3,000 นิดๆเอาตีเป็น 3,000 3,000 แล้วกันตีง่ายๆ 3,000 คูณ 35จ่าก็จะได้อีก 105,000 บาท รวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งสองอย่างเนี่ยนะยังไม่รวม เงินที่เราไปลงทุนกับหลวงอะไรอีกเนี่ย จริงๆแล้วจ่าก็จะเริ่มอยู่ที่ 190,000 190,000 ทุกเดือนตลอดชีวิต แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าหมอฟัน เรื่องสุขภาพอะไรต่างๆไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องไปเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นคือสิ่งที่จ่าจะได้รับ จ่าถึงบอกไงหลายท่านเขาเลือกที่จะออกเพราะว่ามันมีเงินก้อนที่จะเข้ามาอยู่แล้ว ใครที่อยู่เกิน20เนี่ยมันอยู่เพื่อใจรักจริงๆอ่ะถึงอยู่ต่อนะครับ เพราะถ้าใครออก20เนี่ยคือเขารู้อยู่แล้วแหละมันมี Boeing Raytheon บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ รอรับบุคลากรที่มีคุณภาพที่มีประสบการณ์กับกองทัพ20ปีเนี่ยเขารอรับอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย ใช่ละ ลาออกแล้วครับ ลาออกไปเกษียณ มันถึงเวลาแล้ว โอเคครับ มาเล่าเพียงเท่านี้ ยังไงยังเหลืออีก 23 เดือนนะครับ จ่าก็จะเก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดเพื่อมาเล่ามาแบ่ง มาให้ทุกคนได้รับรู้ ว่ากองทัพอเมริกามุมมองความคิด เขามีอย่างไร 23 เดือนที่เหลือนี้ จะดุเดือดมากๆ จะเน้นหาข้อมูลดีๆ ข้อมูลสะท้อน ข้อมูลที่ เอาไปคิดได้ ไม่ต้องเอาไปเทียบหรอก เอาไปคิดดู แล้วว่าทำไม ข้อมูล ที่ทุกคนรู้ทำไมยังอยู่ตรงนี้อยู่แทนที่จะเดินไปข้างหน้า แต่เหมือนแล้วข้อมูลเหมือนเดินย้อนหลังนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันครับนะ ขอบคุณครับทุกท่าน แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ มีแพลนจะกลับเมืองไทยด้วยนะ โอเคครับ ยังไงวันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ